I am I ฉันคือฉัน ณ ฟาร์มเพดดี้ชีพ วันนี้ได้นำแกะตัวใหม่มาหลายตัว และหนึ่งในนั้นก็คือ
ผมชื่อสมชาย แกะเพศผู้จากฟาร์มเล็กๆอันไกลโพ้น ที่ถูกส่งตัวมาอยู่ ณ เพดดี้ชีพฟาร์ม
วันรุ่งขึ้นในฟาร์มที่แสนพิเศษ เจ้าสมชายได้นอนหลับอย่างสบายใจ ทันใดนั้นเองก็มีแกะที่ดูเท่วิ่งเข้ามาหาสมชาย
เอ๊ะ ใครมา sleep ตรงนี้เนี่ย Hey you ไปเล่นกับเพื่อนๆกันเถอะ ไปเล่นกับเพื่อนๆกัน
และแกะตัวนั้นก็คือ เจ้าเรโท แกะเพศผู้ที่ถูกซื้อตัวมาจากประเทศนิวซีแลนด์ นิสัยเป็นมิตร พูดเก่ง อัธยาศัยดี
เราอะไม่อยากไปเล่นกับเพื่อนๆหรอก เราอะไม่เท่เหมือนเพื่อนเลย
เฮ้ย ไปเถอะ เพื่อนๆรออยู่ เราไปเล่นกัน
ดูภูเขาลูกนั้นสิ สวยแบบ everything jingle bell สุดๆเลยอะ
จริงด้วยครับ มันสวยมากเลย
วันเวลาผ่านไป เจ้าสมชายได้อยู่กับเพื่อนๆ เล่นกับเพื่อนๆ จนได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มของเพื่อนๆ อย่างอบอุ่น
มามาเรามารวมพลังกัน
รอผมด้วยเป็นเพื่อนกันตลอดไป
เป็นเพื่อนกันตลอดไป เย้
คิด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 
เจ้าสมชายคิดที่จะอยากเปลี่ยนตัวของตัวเองให้เท่เหมือนเพื่อนๆ สีสันเหมือนเพื่อนๆ และเปลี่ยนคำพูดคำจาให้เหมือนกับเพื่อนๆ
คิดออกแล้ว
โอ้โห กลายเป็นสมชายตัวใหม่ และได้เปลี่ยนชื่อเป็นแซนดี้ แกะทุกตัวในฟาร์มต่างพากันตื่นตาตื่นใจกับรูปลักษณ์ของสมชายที่เปลี่ยนไป
ไม่เห็นเท่เลย ไม่เห็นเท่เลย
จนสุดท้ายแซนดี้ก็ได้หลงใหลในตัวเอง ไปแกล้งตัวอื่นบ้างล่ะ
ไม่เล่นกับแซนดี้แล้ว
ไปว่าเพื่อนตัวอื่นบ้างล่ะ
แซนดี้อะชอบแกล้งเพื่อน
ใช่ใช่ไอจะไม่เล่นกับแซนดี้แล้ว
ทำให้แกะทุกตัวในฟาร์มนั้นไม่อยากเล่นกับสมชายที่เปลี่ยนเป็นแซนดี้อีกเลย
ทำไมต่างคนซุกซ่อนแสดงละครปิดบังหัวใจ บทที่เห็นเป็นตัวของใครไม่ใช่ตัวของเรา ต้องทนกล้ำกลืนทนฝืนใจ นานเท่าไร จะคลายมองเศร้า กลับคืนมาเป็นตัวของเราเป็นใจของเรา สักที กลับคืนมา เป็นตัวของเรา เป็นใจ ของเรา สักที
สุดท้าย เรื่องราวทั้งหมดก็เป็นแค่ความฝันของสมชายที่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้เท่านั้นเอง
Hey you มาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย ไปเล่นกับเพื่อนๆกันเถอะ ไปเล่นกับเพื่อนๆกัน
มนุษย์ชอบที่จะเลียนแบบตามคนอื่นที่ดูดีกว่า เพื่อเข้าสังคมบ้าง เข้ากับเพื่อนบ้าง จนทำให้ลืมความเป็นตัวตนของตัวเอง ไม่ว่าเราจะพยายามเปลี่ยนตัวเองไปมากแค่ไหน สุดท้าย I am I ฉันก็คือฉัน
ที่เธอเห็น ไม่ได้เป็นตัวฉันอย่างที่ตัวฉันเป็น ยังมีความลับมากมายซ่อนเอาไว้ ไม่มีใครรู้จักตัวฉัน หลอกใครๆแต่ในใจจริงนั้นฉันไม่เคยต้องการ ทนมานานไม่รู้เท่า ไร